สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะคะเนาะกับอ่ามาดามอีสานออสซี่จ้า ไม่ดีมาดามอีสานเซียนพามากินตำบักหุ่งกับอันใส่สไบนางจ้า คุณนะ อืม ตอนโคโลเคเลดีค่ะ มาจ้ามา อืม พ่อกระเลิกงานจ้ามา ผักสลัดอ่าอ่าฝรั่ง ผักสิเบิดตู้ กับผักแตงจ้า ผักกาดแก้ว น้ำนัวๆ เผ็ดๆน้ำจานเนาะ แซ่บ เลยกินย้อนเจ้าตายจ้ะ เจ้าตายเป็นสั่งหา หมูดีจังซี่ล่ะจ้า มาดามอีสานในหมูดีอยู่ เพิ่นนั่น คนกว้างคนไกลเนาะ จักเพิ่นไปหาซื้อมาแต่ไสดอกจ้าแต่ว่า มาดามอีสานก็บ่รู้จักหม้องซื้อดอก เพิ่นมาอยู่นี่โดนก็เนาะ <coughs> เขาเลยรู้จักหม้อง สรรหาแนวกินดีดีจัง สมกับคิดอยากจัง แซ่บ อืม เรียกอีกระปูน้ำจ้ามันเนี่ย พี่ใหญ่เพิ่น ไปเก็บอีกระปู ทะเลนี่แหละจ้า มาดอง เพิ่นน่ะ นัวนัว กระปูเพิ่นก็ได้ ขอบคุณขอบคุณนะจ้าเด้อ แซ่บคัก มาดามอีสานอ่ำมาอยู่ถือกมองดีอยู่จ้า อืม มันจะพูดได้ดี บ่ได้ไปหาเลาะซื้อผัก รับลูกเลิกเรียนมาแล้วก็เข้าบ้านแล้วจ้ะ เจ๊สิมาอาบน้ำให้เพิ่น มาเฮ็ดแนวขะแนวกินให้เพิ่น อืม มันแกงเห็ดน้ำจำเลย เอาพริกแกงหน่อไม้ ไม่แกงใส่น้ำอ่ำแกงหน่อไม้ใส่เห็ดพ๋อจ้ะ แซ่บแซ่บ อืม อืม ขออนุญาตบาดคำ กัดเห็ดพ๋อแตกพวกมัน มันใส่เห็ดน้ำ อ่ำแกงเห็ดอ่ำ แกงหน่อไม้สไตล์อย่าง เฮ็ดกับข้าวแซ่บจ้ะ มาดามไอ้สามไม่ต้นหนึ่งเขา หางหอม มากินข้าวแลงน้ำพี่น้องเนาะ อืม เห็นกับปูสีน้ำตาลเนาะเห็นอืม มัว อืม เขาเจ้าอืมกินอยู่ไทยเลยจ้า โอ้นี่มันอ่อนซ้อนน้ำเพิ่นครับ เป็นแต่แซ่บแห้ง อีกกับปูน้อยบ้านเขาเนาะ อืมคืออยากดองไหมจ้า <coughs> เมียนี่คือสิ เมียจัดอยู่ดอก แต่มันกินจะแซ่บไปแซ่บ มาดามอีสานมักอีกระปูดองต่อ จำกระดองมันแล้วกันเนาะ ของเฮียแซ่บ ไปบ่แซ่บก็สร้างเนาะจ้ะเนาะแซ่บไปแซ่บมันเนาะ แล้วแต่ผู้มักต่อ บ่ว่ากันนะจ๊ะแนวนี้ <coughs> ตอนมักพริกตะยานเนี่ย มีกระปูก็แซ่บแซ่บจ้าขอบคุณขอบคุณเด้อเอื่อยเด้อ เอื่อยฮักเอื่อยแพงจ้า แล้วก็หากินเป็นเป็นเนาะจ้าเนาะ คนอีสานไปอยู่ไสคือว่าล่ะจ้าบ่อดตาย เพิ่นพากันไปเก็บอีกระปูกับลูก อีกระปูทะเลล่ะจ้าจังว่าอั่น ส่วนเราอยู่ว่าให้พามาดามอีสานไปเก็บน้ำแนวซั่น คุยใส่ข้าวนำ ปลาแดกนัวๆเนาะจ้ะเนาะ แซ่บ เฮ็ดให้ลูกให้ผัวอิ่มแล้ว <coughs> โตเลยมาตำบักหุ่งว่าซั่นวะ มาตำบักหุ่งกินข้าวกับพี่น้อง ตอนเฮ็ดพอจ้ะ ตอนซ้อนตอนซ้อนอ่ะ คือเพิ่นได้เนาะกินอ่ะ แล้วลาวกินเนาะโอ้ย อันซ้อนเนาะกินน้ำเพิ่น บ่ค่อยอยากเปิดเฟซปานใดจ้ะ เห็นแนวกินเขาเจ้าแล้ว คิดอยากนำเพิ่น กระดองอีปูจัง อืม นัว <coughs> นัวค่ะ นัวหอดน้ำ อาจารย์มาโอ้แซ่บเบิดแล้วล่ะ <coughs> จุดปากสุดท้ายก็นะอีกปูเนี่ย แซ่บจ้ะ เผ็ดพ้องนั้น ก็สำหรับคลิปนี้มาดามอีสานกสิขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าเนาะ <coughs> แวะมากินข้าวแลงนำพี่น้องซื้อดอก จ้าเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า ก็ขอให้อันสุขุสุขคนนะจ้าเนาะอัน อย่าเจ็บอย่าไข้แล้วก็มีกินมีใช้ร่ำๆรวยๆกันสุขุสุขคนจ้าพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย